พระบูชาประจำคนเกิดเดือนเก้า พระพุทธรูปปางเสวยภัตกิจ ก่อนสวดให้ว่านโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปฏิสังขา โยนิโส จีวรัง ปฏิเสวามิ ยาวะเทวะ สีตัสสะ ปฏิฆาตายะ อุณหัสสะ ปฏิฆาตายะ ฑังสะมะกะสะ วาตาตะปะสิริงสะปะสัมผัสสานัง ปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะ หิริโกปินะ ปฏิจฉาทนัตถัง